สับอยู่สวัสดีครับอยู่กับผมเองนะครับดาคอร์โรดคนเดิมนะไม่ใช่แคทจีโอเวอร์คนเดิมนะโอเคนะวันนี้ก็จะมาเล่นเกมที่ชื่อว่า Astro Wing Icarus ถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะอันนี้คือยานที่ผมใช้อยู่แล้วนะ มันจะต้องบอกอายุและบันทึกอะไรที่ต่อไปด้วยนะ ผมก็เล่นมาด่านหนึ่งแล้ว บางโคตรยาก ต่อไปต้องมาสู้อีก เกมน่าจะรอนานเนาะ นานจริงครับพี่น้อง แต่เกมจะดีอยู่อย่างหนึ่งนะ บอกได้คำเดียวนะเกมโคตรดีอ่ะ คุณอาจจะเสียเวลากับไอ้พวกโง่นี่ก็เถอะ แต่เชื่อผมกราฟิกสวยเกมดีบอสสู้ยาก ที่ผมบอกว่าบอสสู้ยากนี่โคตร ยากจริงๆนะ ยากโคตรๆเลยแหละ แค่ลูกน้องก็จะตายอยู่แล้วเป็นเกมฝึกสมาธินะให้ คนนั้นอ่ะ แบบ หลบหลีกแบบตั้งสมาธิให้ได้ไม่ใช่จะเห็นโอ้ยไอ้สีแดงๆนี่เป็นเงินโง่ๆนะหยุดเลยนะ หยุดการกระทำของคุณเดี๋ยวนี้ แล้วมันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะพอผ่านไปวิหนึ่งวิสองโอ้ เทพเจ้ามา คอมโบครับคอมโบ จังหวะนี้ฆ่าลวนหลูโอ้โหนี่ไงไอ้นี่ ปล่อยกระบาดมาเหรอฮะ เป็นนักเกียรติไอ้นักเกียรติ เรือเสียวเนาะ ไอ้อุกกาบาตนี่มันก็ลอยช้าเหลือเกิน ทำไมศัตรูเอเลี่ยนมันโง่จังนะ เจอแล้วไม่น่าสบประมาทมาเลย วาย สวยเนี่ย จิ้ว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  จิ้ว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  ปิ้ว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  ปิ้วปิ้ว ปิ้ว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  ปิ้ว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 คอมโบสามร้อยแล้วครับพี่น้อง คลิปมันอาจจะยาวหน่อยนะโอ้โหมาขนาดนี้ คอมโบรัวสิครับโลอะไร เจอละ มันต้องยิงขนาดไหนวะ จะฆ่าไอ้พวกโง่นี่ได้ คอมโบรัวๆจังหวะนี้อะครับ คอมโบคอมโบคอมโบครับจังหวะนี้ก็ต้องคอมโบไปก่อน เป็นเกมดีนะพวกยานเอเลี่ยนพวกยานอวกาศเนี่ยก็สวยนะครับผมบอกเลยนะคนสร้างเขาทำดีมากนะ โอ้ มันพุ่งมาเลยเหรออย่าอย่าแฮะ ช่วยไปด้วย ผมจะโดนพวกโง่นี่ฆ่าอีกแล้ว ยิ่งไม่อยากตายอยู่ แล้วมันจะปล่อยกระบะอะไรโง่ๆมานักหนาวะ เสียระบาดดิโว้ย ตายไหมเนี่ย ดูสิ่งที่มันยิงออกมาใส่ผมสิครับท่านผู้ชม ดูสิมันยิงอะไรออกมา หลบยากเหลือเกินเห็นไหม ผมบอกแล้วแค่ลูกน้องมันก็ยากแล้วเนี่ย นะเกมดีนะครับเกมดี ใกล้แล้วใกล้ถึงบอสแล้ว ไอ้พวกนี้จะตายอยู่แล้ว แค่บอสก็คงไม่ถึงแล้วบ้าง แค่ยานลำเล็กๆเองมันจะเป็นไรวะ ก็จะบ่นไปด้วยนะ บ่นแล้วมันไม่เป็นไรหรอกไม่ตาย เชื่อผมมันไม่ตาย คนอยากบ่นอยากบ่นอยากบ่นมีเรื่องจะระบายคนดู มันจะแล่นไปโง่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย กว่าจะคอมโบหนึ่งเจ็ดร้อยนี่ขึ้นแดงไปหมดแล้วบ้าง ปล่อยพลาดไปหนึ่งตัว อย่านะคอมโบอย่าหายเอออย่างนั้นแหละครับ หาจัดการหน่อยเลย อ้าว วะ ก็แต่ ก็ต้องคอมโบใหม่เลยอู้อะไรวะ เมื่อไหร่มันจะขึ้นไปบอสอ่ะ อยากฆ่าบอสแล้วอ่ะอยากฆ่าบอสแล้วผมอยากฆ่าบอส โอ้แน่ถ้าแน่ถ้าแน่คิดว่าจะฆ่ามันได้อะครับ เด็กเพศ ผมมาดิครับกลางยานเลยอะ ตายแล้วผู้ อุ้ย อะตอมิกเบฟ มันจะเทปอะไรขนาดนี้อะครับน้องๆ นี่ก็เด็กจากเทพเจ้าเกิดมานะ ไปตายซะ ตายไหมวะเนี่ยโอ้โห จะจัดไปยุดบอก ปิ้วปิ้วโอ้ย เอ้ย ต้องมีเบฟ นั่นมันของก็ซิล่าละ รู้สึกว่าช่วงนี้เริ่มโดนโจมตีบ่อยมากเลยนะเนี่ย เกือบตาย เก็บทรงไม่อยู่อะ เจอไอ้พวกนี้เลี้ยว ยานแม่มันมาแล้วโว้ย จะอะไรขนาดนั้น กดปล่อยเลเซอร์โง่สักทีดู ขอร้องเลยครับผมไหว้แล้วครับอย่ามาโจมตีผม ให้ผมเข้าไปในเขตบ้านคุณเนี่ยนะ คุณจะฆ่ากันเลยใช่ไหมครับ Oh shit, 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 oh shit คือมันต้องมองตัวเองตลอดเวลาโอ้โหแค่นี้ก็จะตายอยู่แล้ว จิ้ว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  หืม ว้า เริ่มเสียวอ่ะเสียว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 อย่าอย่าอย่าคุเสียวคุเสียว เอา เฮ้ยอ๋อ แยกร่างได้ วายสวยเดียสวยเนี่ยซีเป็นซีตายเบีย อ่ะอ่ะ คุอ่ะ คุจะตายแล้ว อย่าฆ่าคุเลย คุเป็นเด็กดีคุสัญญาว่าคุจะไม่ฆ่าคนอื่น คุสัญญาแต่อย่าฆ่าคุ คุทำอะไรผิดอ่ะ นี่คุจะตายแล้วนะเนี่ย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเขาจะฆ่าคุอ่ะเขาจะฆ่าคุ yes level up level up มันจะฆ่าคุแล้วมันจะฆ่าคุ โอ้โห คุณก็ดูตัวผมสิครับ เต็มไปด้วยหนาม นั่นเป็นหนามจากหยักใหญ่ โอ้เอ๊ะเอ๊ะมันจะฆ่าคุณแล้วมันจะฆ่าคุณแล้วมันจะฆ่าคุณแล้วเนี่ยเนี่ย ตาย โอ้คุเกือบตายเนี่ยเฮ้เฮ้ ยังดีที่คุเทพ อีอี ปิ้ว คุณก็ดูผมสิเฮ้ย อยู่โลกแล้วว่ะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบาย